บอกจุดเสีย ซ่อมเองได้ง่ายนิดเดียว อ้าวครับ สวัสดีครับ อ้าววันนี้เรามาซ่อมเครื่องซักผ้า ตามแบบของช่างทวีปอาจเที่ยงธรรมกันนะครับ เป็นเครื่องซักผ้าฝาบนนะสองถังถังคู่นะถังคู่ ยี่ห้อ HITACHI นะ HITACHI รุ่น เดี๋ยวเรามาดูรุ่นกัน ว่ารุ่นอะไร รุ่น พี เอส ขีด แปดสิบเอ็ด เอ เอส นะ น้ำหนักผ้าที่ซักเจ็ดกกนะเจ็ดกิโลกรัมเจ็ดกิโลกรัม อาการนะ เจ้าของบอกว่า ซักไม่ได้นะ ไม่ซักนะ ลูกบิดเสียด้วยนี่นะ ไม่ล็อกอ่ะนะ อ่านี่นะ อันนี้ อันนี้ปั่นแห้งนะ ลูกบิดปั่นแห้งนะ timer นะ เนี่ยจะมีเสียงติ๊กติ๊กอ่านี่ใช้ได้นะ อันนี้ใช้ได้ ใช้ได้ แต่ timer timer ซักใช้ไม่ได้นะ ไม่ล็อกนะนี่นะ เนี่ยนะ timer เสียนะ เนี่ย นะ timer เสียนะ ไม่ล็อกนะ ตั้งเวลาไม่ได้นะ ตั้งเวลาไม่ได้นะ คงจะต้องเปลี่ยนนะ โอ้ยเนี่ยเอาจากไหนมาเนี่ย โอ้โหขี้ผงใบไม้ทั้งนั้นเลย <laughs> โอ้ยไปเอามาจากไหนเนี่ย ใบไม้ทั้งนั้น โอ้โห นะ นี่นะ โอ้ย นะ เอาที่ไหนมาเนี่ย เก็บไว้นานคงจะเสียนานแล้วเนี่ยนะ ไม่ได้ซ่อมนะ คงจะไม่ได้ซ่อมนานแล้วเนี่ย โอ้โหสกปรกมากเลยนะสกปรกมากเลย โอเค เดี๋ยวลองเสียบปลั๊กป้อนไฟเข้าไปสินะ ว่าจะเป็นอาการอย่างที่เจ้าของเขาแจ้งไว้ไหมนะ เดี๋ยวเสียบปลั๊กก่อนนะ อ้าวเสียบปลั๊กแล้วนะ เสียบปลั๊กแล้ว เสียบปลั๊กแล้ว นะ ลูกบิดนี่มันเสียนะ มันจับเอาไว้ อ่า เอาหมุนนะ หมุน หมุน โอ้จะหมุนช้านะ นะ หมุนช้านะ หมุนช้า นะ มอเตอร์ใช้ได้นะ โอเคนะ เดี๋ยวเราจะต้องถอด ถอด timer นี่ออกมานะ ตรวจสอบนะ เสียนะ เสีย นะ ส่วนจานซัก โอ้จานซักนี่ก็เฟืองรูดแล้วนะเนี่ยนะ เนี่ย เนี่ย นะ นะ เสียงดังคลืดคลืด นะ อาจจะเป็นที่แกนซักนะ แกนซักอาจจะเสียแล้วก็ได้นะ เดี๋ยวเรามาตรวจสอบกันนะ โอเคนะ เดี๋ยวถอดปลั๊กออกก่อนนะ ถอดปลั๊กออกก่อน เพื่อความปลอดภัยนะ เอ้ย เล่นกับไฟมองไม่เห็นนะ ปลอดภัยไว้ก่อน ปลอดภัยไว้ก่อน อืม นะ ถอดปลั๊กออกแล้วนะ โอเคนะ เดี๋ยวเราก็จะถอด timer ออกมาตรวจสอบกันนะ วิธีถอดนะ วิธีถอด เดี๋ยวเราก็ดึง ดึงปุ่มออกเลยนะ เอาละดึงปุ่มออกมาก่อนนะ นี่ปุ่ม timer นะ นะ ดึงออกหมดเลยอ่ะ นะ อืม นะ เอาละนะ เราก็ดึงปุ่มออกหมดแล้วนะ ดึงปุ่มออกหมดแล้ว ต่อไปนะ เราก็จะขันน็อตด้านข้างนะ จะเห็นว่ามันมีน็อตอยู่หนึ่งนะ หนึ่ง สอง สาม แล้วข้างนี้อีกตัวนี่นะ สี่ตัวนะ นะ อันดับแรกเราก็จะขันน็อตออกมาสี่ตัวก่อนนะ น็อตยึดฝาครอบด้านบนนะ น็อต timer เนี่ยนะ เอาละ สอง สาม สี่ สี่ตัวแล้ว นี่เวลาเราจะดึงออกนะ เราจะดึงออกเราจะเห็น เราจะเห็นเขี้ยวล็อกที่เป็นพลาสติกอยู่มีสอง สองเขี้ยวนะ นี่หนึ่งเขี้ยว สองเขี้ยวนะ มันจะเป็นเขี้ยวพลาสติกล็อกฝาครอบไว้นะ ล็อกฝาครอบไว้ เดี๋ยวเราก็ งัดออกมานะ นี่ออกแล้วนะ ทางนี้อีกอันหนึ่งนะ นะ เอาละนี่ออกแล้วนะ ออกแล้วนะ ออกแล้วนะ ออกแล้วนี่ แล้ว เอาละนะ ต่อไปนะ เราจะต้องขันน็อตออกอีกสี่ตัวนะ เนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ นะ เราจะต้องขันน็อตออกอีกสี่ตัวนะ เพื่อจะดึงฝาครอบอันนี้ออกมานะ ดึงฝาครอบอันนี้ออกมาเราก็จะเห็น timer แล้วนะ นะ เราต้องถอดน็อตออกอีกสี่ตัวนะ สี่ตัว สอง สาม ตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะ สี่ตัวนะ เอาละนะ ถอดออกหมดแล้วนะ ถอดหมดแล้ว เราก็ดึงฝาครอบตรงนี้ออกมา นี่ นะ ออกมาแล้ว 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 โอ้ย หนูเข้าไปทำรังนะนี่นะ โอ้โห เพียบเลย นะ อืม สกปรกมากเลย นี่ตัวอะไรเนี่ยฮะ โอ้ นะ เอาละนะเราก็จะเห็นแล้วนะอันนี้ timer นะ อันนี้ timer ตัวนี้เนี่ย timer ซักนี่ตัวนี้คือปัญหานะ มันไม่ล็อกนะเสียนะ เดี๋ยวเราก็จะถอด timer ตัวนี้ออกมานะถอดออกไปหาซื้อนะ ถอดตัวนี้นะวิธีถอดนะวิธีถอด ก่อนอื่นเราต้องถอดน็อตยึดอ่าก้านนะ ก้านปุ่มเดนน้ำทิ้งนะอันนี้เป็นก้านพลาสติกนะที่ยึดอยู่กับ กับอ่า timer ซักนะ เราก็ถอดน็อตออกก่อนนะถอดน็อตตัวนี้ออกก่อนน็อต เอาละนะ เอาละออกแล้วนะออกแล้วออกแล้ว โอเคต่อไปนะ นี่น็อตนี่นะน็อตตัวใหญ่นี่นะตัวหนึ่งแล้วขันน็อตนี้ออกนะ อืม ขันออกมา เอาละออกมาแล้วนะ ออกมาแล้ว โอเคนะเราก็ดึงนี่อ๋อนะนี่นะติด cable tie นะ นะจะมี cable tie อยู่นะเนี่ยมันติดนะติด cable tie เดี๋ยวเราก็ตัดก่อน ตัด cable tie ออกก่อนนะยึดสาย ยึดสายไฟที่เข้าไปควบคุม อ่า timer ตัวนี้นะ เอาละตัดก่อนอืมเอาละนะ อืมออกมาแล้วนี่นะ ออกมาแล้วออกมาแล้วโอเคนะจะติดสายไฟเห็นไหมเนี่ยนะ มีสายไฟสามเส้นนะนี่นะ ติดสายไฟนะเดี๋ยวเราจะเอาเมจิมาแต้มไว้นะ นะเมจิแต้มไว้นะจะได้ไม่ลืมนะเวลาใส่นะจะได้ไม่งง หรือใครจำได้ก็ไม่ต้องนะ ใครจำได้ก็ไม่ต้องแต่ช่างทวีปก็ความจำไม่ค่อยดีนะ เลยต้องแต้มใช้เมจิแต้มนะอืม ใครจำได้ก็ไม่ต้องเสียเวลานะเสียเวลา อืมออกแล้วนะออกแล้วหนึ่ง สอง อ้าวสามออกมาแล้วนะนี่ ออกมาแล้วออกมาแล้ว เอาละนะเราก็ถอดออกมาแล้วนะนี่อันนี้เป็น timer ซักนะ timer ซักมันเสียนะลานมันไม่ล็อกนะ โอเคเดี๋ยวเราก็จะไปหาเบิกอะไรมานะอันนี้นะเราก็ซื้อนะ เอาตัวเก่านี่ไปเทียบเลยนะตัวเก่าไปเทียบเลยนะ เอาละนะช่างทวีปก็ได้เบิกอะไหล่มาแล้วนะนี่นะ timer นะ timer เครื่องซักผ้ายี่ห้อ HITACHI นะเดี๋ยวเราจะถอด อันนี้ลูกบิดนะเอาลูกบิดออกมาก่อนลูกบิด อันนี้พลาสติกครอบแกนนะเดี๋ยวเราก็เอาของเก่านะถอดของเก่านะมาใส่ใส่อันนี้นะ ใช้ไขควงปากแบนนะ ใช้ไขควงปากแบนงัดขึ้นมา โอเคนะ เดี๋ยวเราก็จะใส่กันนะ ใส่ timer เข้าไป ก่อนอื่นนะ แล้วก็ ต่อสายไฟก่อนนะ ต่อสายไฟก่อนสายแดงนะ สายแดงอยู่ขาหนึ่งนะ สายแดงอยู่ขาหนึ่งขาในนะ ขาในนะ เราทำตำหนิไว้แล้วนะ ทีแรกนะ เอาละนะ สีเหลืองขาสองนะ เอาละ สีดำ สีดำอยู่ขาสี่ นี่นี่ขานี้นะ โอเคนะ เรียบร้อยนะ เราก็ ต่อสายเรียบร้อยแล้วนะ ต่อไป อันนี้มันจะเป็นร่องอยู่นะ มีรูอยู่นะ มีรูอยู่แล้วก็ ใส่เข้าไป เอาละ นะ ส่วนข้างนี้นะ ข้างนี้เราก็ใช้สกรูยึดนะ ขันให้แน่นเลยนะ ขันสกรูให้แน่นเลยนะ เอาละ แน่นแล้วนะ แน่นแล้ว ก่อนใส่ก้านเดินน้ำ อันนี้เป็นก้านเดินน้ำนะ มาต่อเข้ากับ timer นะ ก่อนใส่นะ มันจะมีรูอยู่ก่อนใส่แล้วก็ขันสกรูนี้ออกก่อนนะ นี่นะ ขันเอพลาสติก connect นี้ออกมาก่อนนะ แล้วเราก็ใส่เข้าไป นี่ เห็นไหม นะ ใส่เสร็จแล้วนะ ตรงนี้นะ นี่ใส่เสร็จแล้ว ใส่เสร็จแล้วเราก็ ใส่คืนเข้าไปนะ อืม โอเค น็อตยึดนะ ใส่คืนเข้าไป เอาละนะ เรียบร้อยแล้วนะ ต่อไป เดี๋ยวเราก็จะใส่ อันนี้เป็นฝาครอบพลาสติกครอบแกนนะ แกน timer นะ นะวิธีใส่นะ ก็มันจะมีบากอยู่เห็นไหม เนี่ยมันจะมีบากอยู่เห็นไหม แล้วก็เอาบากเข้าแกนนะ เข้าเข้าเดือยนะ เข้าสลัก จะเห็นสลักไหมเนี่ย นะ นะ นี่ดันลงไป เอาละ เข้าแล้วนะ เข้าแล้ว เอาละ นะ นะ เรียบร้อยนะ เข้าแล้ว เดี๋ยวเราก็ใส่ลูกบิด นี่ลูกบิดนะ ลูกบิด แล้วก็ใส่ไป อ่า เรียบร้อยละ เห็นไหม ลองบิดสิ อ่า ได้ยินเสียงไหม นะ timer ทำงานแล้วนะ timer ทำงานแล้ว อืม โอเคนะ เดี๋ยวเรามาปิด ด้านหลังกัน โอเคนะ เดี๋ยวเราก็จะปิดฝาครอบด้านหลังนะ เวลาใส่เราจะเห็นเดือยเนี่ย มันจะมีสองเดือยนะ เป็นเดือยสีขาวเนี่ยนะ นะ ให้มันเข้ารูนะ เนี่ยรูพลาสติกสองรูเนี่ยนะ ให้มันเข้า นะ ใส่ไปก่อน กด กดให้เข้าเลยนะ เอาละล็อกแล้วนะ รูสกรูก็จะตรงกันนะ ต่อไป นะ อันนี้เป็น ฝาครอบ ฝาครอบลูกบิดนะ ลูกบิดเครื่องซักผ้านะ timer นะ เดินน้ำอะไรพวกเนี้ยนะ แล้วก็ใส่ไป โอเคนะเข้าแล้วนะเข้าแล้ว นะเดี๋ยวเราก็ขันตะกรูเลยนะสี่ตัวนะตะกรูนะหนึ่งสองสาม สี่นะตะกรูสี่ตัวนะ เอาละหนึ่งนะหนึ่งตัวแล้วนะ สอง สามนะอีกตัวหนึ่ง เอาละสี่ตัวแล้วนะสี่ตัว ต่อไป เดี๋ยวเราก็จะขันตะกรูนะมีสี่ตัวเหมือนกันนะนะเนี่ยด้านข้างสองตัวนะ ซ้ายขวานะหนึ่งตัว สองตัว สามตัว แล้วก็สี่ตัวตรงนี้อีกตัวนะนี่นะสี่ตัวนะ นะขันไปสี่ตัวนะ สามอีกนี่ด้านนี้นะด้านข้างด้านนี้อีกนะ เอาละเราก็ขันน็อตเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะ ปิดฝาครอบด้านหลังเรียบร้อยเรียบร้อย โอเคนี่นะอันนี้ฝาครอบนะลูกบิดนะนี่ฝาครอบลูกบิดเดี๋ยวใส่ลูกบิดก่อน อันนี้ปุ่มปุ่มเดินน้ำนะปุ่มเดินน้ำ อันนี้ตั้ง ตั้งเวลาปั่นนะ ตั้งเวลาปั่นแห้งนะถังปั่นแห้งนะโอเคเรียบร้อยเรียบร้อย เดี๋ยวเรามาทดสอบป้อนไฟเข้าไปที่นะ ว่าเราเปลี่ยน timer ถังซักแล้วจะใช้ได้ไหมนะเดี๋ยวลองเสียบปลั๊กก่อนนะ เอาละนะเสียบปลั๊กนะเสียบปลั๊ก อืมเสียบปลั๊กแล้วนะเอาละเดี๋ยวลองลูกบิดนะลูกบิดถังซักนะ ลองสิ อ้าวทำงานแล้วทำงานแล้วนะ นี่ใช้ได้แล้วนะใช้ได้แล้ว สกปรกมากเลยนี่นะ โอเคนะ timer ทำงานแล้วนะนี่ทำงานแล้วทำงานแล้ว โอเคนะครับขอบคุณมากครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมเราจะมีคลิปวิดีโอดีๆมาแนะนำท่านในโอกาสต่อๆไป ถ้าท่านสนใจก็กรุณากดติดตามหรือกดกระดิ่งด้วยนะครับ